สวัสดีครับ มาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family วันนี้นะครับผมจะมาฉีดยาถ่ายพยาธิ แล้วก็ยาฆ่าเห็บหมัดงัวนะครับผมแล้วก็ คือยาถ่ายพยาธิกับยาฆ่าเห็บหมัดวัวเนี่ย มันคือตัวเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันจะฆ่าพยาธิภายในและภายนอกได้นะครับผมแล้วก็ จะมาฉีดยาบำรุงด้วยนะครับ เพราะว่าแม่วัวนะครับ ดูสีทรงไม่อ้วนสักทีหนึ่งนะครับ ก็เลยต้องฉีดยาถ่ายพยาธิแล้วก็ยาบำรุงด้วยนะครับผมก็จะมี2แบบนี้นี่คือยาถ่ายพยาธิและยาฆ่า ปรสิตทั้งภายนอกทั้งภายในนะที่ใช้อยู่นะครับผมค่อนข้างที่จะแรงอยู่เหมือนกันนะครับผมเพื่อนๆก็ดู นะฮะแล้วก็ลองไปซื้อดูนะครับ ราคาอยู่ที่250 บาท นี่นะครับผม แล้วก็ คาโตซาน 10% นะครับ อันนี้เป็นยาบำรุงเนาะ ช่วยบำรุงให้งัว ฟื้นสภาพได้นี่นะครับผมเห็นไหม 10% นะครับก็ฉีด1ตัวก็น่าจะ 10-15 ซีซีนะครับอยู่ที่ขนาดของตัวงัวเขาจะมีใบขนาดใช้อยู่ทางด้านในนะครับ ก็แกะอ่านดูได้นะครับผม ตัวนี้350 บาท ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มอ๋อมีเข็มอีกอย่างหนึ่งเข็มเป็นเข็มแบบนี้นะครับผมเข็มเป็นเข็ม พลาสติกแข็งนะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเข็มอะไรเหมือนกันตัวเข็มกระแทกอะไรประมาณนี้นะครับ20 ซีซีนะตรงหัวใส่เข็มเนี่ยมันจะเป็นเกลียวบิดเข้าไปนะครับทำให้ตัวเข็มเนี่ยมันออกยากนะครับ ตัวสลิงมันจะมีเกลียวตรงนี้ เป็นสลิง20 ซีซีนะครับผมแล้วก็ ตรงที่ใส่เข็มเนี่ยจะเป็นเกลียวบิดเข้าไปนะครับจะทำให้เข็มมันไม่หลุดกระเด็นออกไปเวลาเรากระแทกฉีดที่ซอกคองัวนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มทำการ ถ่ายพยาธิเด็กๆกันก่อนนะครับผมนี่เห็นไหมจะได้ผิวพรรณจะได้เต่งตัง เต่งตึงนวลเนียนสักทีนะนี่คือขนาดและวิธีใช้นะครับของยาถ่ายพยาธิวัวเนาะ1 ซีซีต่อน้ำหนักตัว50กิโลนะครับงัวก็จะใช้อยู่ประมาณ 5-7 ซีซีประมาณนี้ แล้วแต่น้ำหนักงัวเพื่อนๆเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาจัดการ เคลียร์น้องวัวกันก่อน ง่ายที่ไหนแล้วงัวไม่ได้ยืนให้ฉีดง่ายๆลูกแค่ว่ายืนให้ฉีดแม่ก็จะให้ฉีด ดูสภาพมันก่อน ถ่ายพยาธิต่อไปบำรุง ทำไมเมฆมันไม่ร้องเลยอ่ะ มันซาดิสเหรอ มาเน่ มาเน่ ฉีดตรงซอกคอวัวเห็นไหม จึ๊ก เสร็จ ฉีดยาบำรุง บำรุงแล้วถ่ายพยาธิแล้ว เรียบร้อย ลูกงัวมันก็ง่ายอย่างนี้แหละถ้าคราวนี้ฉีดแม่งัวเดี๋ยวเราฉีดตรงระหว่างซอกคอมันเนี่ยงัวเห็นไหมเนี่ยมันจะมีเนื้อเยอะ โอ้
เป็นไดโนเสาร์หรือไง ไอ้ที่โดนมือเนี่ย
ยานวิ่งมาเอง ดึงมันออกมา โอ้มันอยู่ฝั่งนี้พ่อฉีด
เอ๊ะ
แทนจะมาอยู่ฝั่งนี้แล้วจะเห็นได้ไงว่าพ่อฉีดตรงไหนอะ
เอา
จะหยิบฉีดยาถ่ายพยาธิวัวนะคะ
อันนี้ถ่ายพยาธิ
ถ่ายพยาธิ
โอ้ย
ไปเข็มที่สองเข็มยา อู้ ไปได้
ดู ดูความเกลียว
กล้ามคนมัดนี่ เป็นมัดมัดเลยนะ ไหนงอออกทางนี้นะ ค่อยๆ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 มาอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
อ้าว
อ้าว
แม่ถ่ายช้าเกินไป
อ้าวง่ายๆเองเหรอ อย่าดึงลูก อย่าดึงอย่าดึง
ตัวนี้มัน
ตัวนี้
ร้ายสุดในบ้านแล้ว
เปรียว
เปียว
ไอ้กูหลาบฉีดได้มันนายยาถ่ายพยาธิออกเยอะแฮะ
เลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
นั่น เนี่ยก็ปาดคอมัน พ่อสอนชี
พี่แทนจะถ่ายเหรอ
ไอ้
จะถ่ายหรือจะบังเล้าหัว
จะถอยจะถอยจะถอย จะลากวัวเหรอ
พี่แทนจะพังเล้าหัวเหรอต้องบอกอย่างนี้
ก็มันก็ออกมาแล้วนั่นน่ะหัวมันอ่ะ
ก็ไม่ต้องแล้วไงบอกเดี๋ยวต้องสอนแทนขับจะได้ช่วยพ่อได้อะ
อ้าวมันถอยหลังอ่ะ
ต้อง ยอลูกยอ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 
ยอ จะได้อ้วนๆอ่ะ
เสร็จปุ๊บกระดกหัวเลยกระแทกไข่พ่อเลย
<laughs> แต่นี่ไรกะ
ได้
บอกว่าตอนนี้เกือบจะ5 โมงเย็น เนี่ยมืดแล้วเนี่ยบ้านเราอะ เฮ้ยยาสีสวย
เอาไหมฉีดสักเข็มไหม
ฉีดแล้วจะอ้วนขึ้นใช่ไหม
ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
รถสะเทือนเลยไง
อ่ะสตาร์ทเลยเดวไอ้แทน
ไม่ถอย
อันนี้ยาอะไร
บำรุงเฉพาะฉีดงัวขวดหนึ่ง หมดเลยเนี่ย
กี่ซีซีอ่ะ
ตัวละ10 10 10อะ ไม่เหลือถึงไก่เลย ไม่กงไม่ไก่อะไรฉีดมั้ง แล้วเองกระแทกมาพอก็แย่งตัว มันเล็ก
อ๋อแสดงว่าฉีดบ่อยเนี่ยนิ่งนะ
พวกนี้ไม่ต้องรถไถดึงก็ฉีดได้แต่ขี้เกียจ เช็ด
ผู้ช่วยทำอะไรบ้างเนี่ย
ดูดยา
ดูดยา <laughs> ดูดยา ดูดยาใส่เข็ม
<laughs>
พูดไม่เคลียร์
โอเคนะครับผมวันนี้ก็ได้ทำ ภารกิจในการฉีดยาวัวเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับถ่ายพยาธินะครับแล้วก็ยาบำรุงเนาะ ก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับนิดหน่อยเพราะว่าวัวบางตัวเขา ค่อนข้างที่จะดื้อเนาะเรา ยังไม่ได้ทำเขาเรียกว่าอะไรซอง เพียบว่าจะทำซองเหล็กว่าจะแค่เดี๋ยวพี่เจี๊ยบได้ยินบ่นอีกว่าจะมาตั้งนานแล้วไม่ได้ทำสักทีโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย